Chaiช่วงฝนฟ้าอากาศ ถามหาฝนกันเยอะครับสำหรับเกษตรกร สำหรับผู้ที่ปลูกมันปลูกอ้อยครับ ดินก็เริ่มแห้ง มากแล้วครับ ตามลูกศรเราจะเห็นทิศทางลมเหนือและลมใต้ เมื่อลมทั้งสองมาบรรจบกัน จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองครับผม เกิดฝนฟ้าคะนองในภาคอีสาน ภาคกลางและภาคเหนือครับ เราดูจากภาพรูปสีขาวๆ เป็นก้อนเมฆครับผม ส่วนใหญ่จะอยู่ประเทศจีน เราเข้ามาดูในแอป Windy พื้นที่สีฟ้าจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองครับผม ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ครับผม จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนบ่าย ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตอนหัวค่ำครับผม เมื่อมีลมแรงไม่ควรไปอยู่ใต้ต้นไม้ครับผม